สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในเวลานี้นะครับเราจะมาอัปเดตในเรื่องของข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับบริเวณชายแดนแล้วก็ประเทศกัมพูชาและประเทศรอบบ้านใกล้เคียงนะครับว่าตอนนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ เราไปดูข่าวการอัปเดตสักนิดนึงวันนี้ผมจะขออัปเดตข่าวจาก ช่องทางของกรุงเทพวันนี้ก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าทาง Army Military Force โอ้โหข่าวเยอะมากนะครับแล้วก็ ตอนนี้ทางเนิน350นะครับแต่เดี๋ยวดูคร่าวๆหน่อยก็แล้วกันนะฮะ ยังมีการปะทะกันอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเขมรเองเนี่ยได้นำเอา เมียนะครับนี่มาอยู่ในฐานด้วยคือจริงๆเราเห็นแล้วแหละนะครับในหลายๆคลิปนะครับที่ผมทำไปเนี่ยทหารกัมพูชาได้มีการเอาเมียไปอยู่ในฐานด้วยแล้วก็เมื่อคลิปที่ผ่านมาเนี่ยมีการให้เมียเนี่ยไปยิงปืนกลเล็กนะครับปืนกลประจำกายปืนกลประจำหมู่เนี่ย นะฮะใส่ประเทศไทยด้วยนะครับ ทีนี้อย่างภาพนี้นะครับทหารกัมพูชาสุดับนบนะโอ้โหทำไมชื่อเป็นแบบนี้วะเนี่ยสังกัดกองร้อยสสนที่6กองทัพกัมพูชาวัย23ปีโพสต์รูปเซลฟี่หลังพาแฟนนะครับวัย28ปีมาอยู่ที่ฐานแนวหน้าพร้อมระบุ รักเธอสุดหัวใจเราอยู่ด้วยกัน กลางสงครามเสียงระเบิดพวกเสียมดังทั้งวันแต่เสียงหัวใจเรานั้นดังกว่าคืนนี้เราจะนอนกอดกันให้คลายหนาวรักและเคารพพี่ชายทั้ง8คนที่ฐานแห่งนี้พวกเขาไม่รังเกียจแฟนผมเลย ไม่รังเกียจหรือว่าเขาก็ใช้ ทำอะไรอยู่หรือเปล่า <laughs> อ่ะแล้วก็ในยามค่ำคืนเมื่อ7ชั่วโมงที่แล้วนะครับตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่คือประมาณ 02:20 น.นะถ้านับไป7ชั่วโมงที่แล้วเหรอ โอ้โหนู่นเลยนะ ก็คือประมาณช่วง 6 โมงเย็นที่ผ่านมานะ กองทัพภาคที่2เผยทอ.ส่ง F16 ทิ้งระเบิดยอดเขาเปียสแบกนะ อ่านยากมากชี้เป็นที่ตั้งโรงเก็บจรวด BM-21 ของกัมพูชานะครับอันนี้คือส่วนทาง Army Military Force นะฮะ แล้วก็ ถ้าทางกรุงเทพวันนี้เนี่ยเดือดร้อนไปถึงคนเวียดนามแล้วแหละนะครับคนเวียดนามเนี่ยรำคาญเขมรเป็นอย่างหนักนะหลังเห็น ชาวเขมรนะประท้วงวุ่นวายไปทั่วโลกเรียกร้องให้เขมรมาประท้วงที่เวียดนามด้วยนะครับ เอ๊ะจะทำอะไรหรือเปล่าหรือจะต้อนรับเป็นอย่างดีนะ เขมรนะครับ ได้ทหารเขมรนะครับได้บอกว่าพี่น้อง ไม่ต้องเป็นห่วงเรามีแปลงผักอยู่ด้านล่างทั้งผักกาดมะเขือแตงกวาสามารถลงเก็บได้ตลอดดูภาพแปลงผักของมัน ดูภาพแปลงผักของมันนะ เขาให้ดูก็ต้องดูนิดนึงนะว่ามันต้องมีอะไรเป็นบางอย่างนะครับที่ผิดสังเกตไม่งั้นเขาไม่ชวนเราดูแน่ๆนะฮะ
បងប្អូនយើងគាត់
เปิดเสียงนิดนึง
បន្លែដែលខ្ញុំមកបេះបាន 2B បងប្អូន បន្លែ ត្រប់ហើយត្រសក់ហើយខ្ញុំក៏
มีอะไร มึงก็ถ่ายสักทีสิแปลงผักมึงอะ
ចូល បងប្អូនថាខ្ញុំអត់អីទេខ្ញុំសប្បាយខ្ញុំធានាសប្បាយបងប្អូនគ្នាតែនេះខ្ញុំចូលមកយក បាន ហើយក៏ខ្ញុំពោះបងប្អូនយើងគាត់ឲ្យបេះបន្លែបាន 2B ហើយខ្ញុំបានបេះមកទៅឡើងលើទៅដល់ពុះមកវិញ
อะไรวะ แปลงผักของมึง
OK ប៉ុណ្ណឹងបងប្អូនគ្នា ហើយ សុខសប្បាយបងប្អូនគ្នាអរគុណច្រើនដែលបានសួរបងប្អូនតាម TikTok ផងតាម Facebook ផងអរគុណច្រើន។
คือยังไง โอ้โหแล้วมึงก็ไม่ถ่ายแปลงผักมึงให้กูดูเลยว่าสภาพเป็นยังไง อ่ะข่าวด่วนนะครับวันนี้เขมรได้ขนเครื่องบินรบนะครับ MiG 21 นะ ไปพื้นที่ แนวชายแดนไทยแล้วนะครับอันตรายมาก ทำไมมึงไม่บินไปจากฐานล่ะมึงจะเอาไปที่ชายแดนเพื่อ คือไม่รู้ว่าภาพนี้เป็นภาพจริงหรือว่าภาพ AI นะครับ อาจจะเป็นภาพ อาจจะนะเป็นภาพ AI ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นภาพจริงแต่มึงขนเครื่องบินไปชายแดนเพื่อ ไม่เข้าใจมึงก็บินไปจากฐานมึงสิมึงจะขนไปทำไม นะเป็นม้ากันหมาหรือยังไง คนเขมรนะครับท้าคนเกาหลีรบเพราะว่าไม่พอใจคนเกาหลีที่เข้าข้างประเทศไทย เดี๋ยวมึงจะโดนลุมแล้วมึงก็จะมาร้อง UN อีกแหละ วันที่ 19 ธันวาคมนะครับปุ๋ยล็อตใหม่จากเขมรได้ถูกส่งไปที่ชายแดนแล้วเขียนพินัยกรรมไว้ด้วยนะไอ้หนูจะ ยกลูกเมียให้ใครโอ้โหเจ็บปวดนะครับ อันนี้พวกเขมรล็อตใหม่กำลังไปนะ กำลังรอเป็นปุ๋ยนะเกาหลีที่ออกมาพูดเข้าข้างเขมร 100% มันมีเมียเขมรไม่พูดคืนนี้มึงอด คืออะไรวะ <laughs> วันที่ 19 นะครับเดือนธันวาคมมีโคมยักษ์นะครับจาก รัฐกะเหรี่ยงนะครับประเทศเมียนมา ลอยข้ามประเทศกว่า900กิโลเมตรมาตกที่ทุ่งอำเภอขวาว สินรินจังหวัดสุรินทร์เอ๊ะอำเภอนี้มีด้วยเหรอทำชาวนาแตกตื่นนึกว่ามาจากเขมรนะครับ อ๋อมันเป็นโคมธงชาติรัฐกะเหรี่ยงนะ คือเขาก็คงแสดงเขาเรียกอะไรแสดงสัญลักษณ์นั่นแหละนะครับต่อมานะครับเขมรธงเขมรกัน F16 ไม่ได้ก็เพิ่มธงจีนอินโด เข้าไปดูซิว่าเสียมันจะกลัวไหม ก็คืออันนี้ชัวร์ว่าเป็นตึกสแกมเมอร์แน่ๆนะครับ เพราะว่ามีธงหลายสัญชาติอยู่ในนั้นนะครับ เขาก็พยายามที่จะเอาธงเนี่ยนะครับมาปักไว้บนยอดตึกนะ ทีนี้ ในส่วนของ F16 เนี่ยเวลาเขาบินเนี่ยเขาบินสูงเขามองไม่เห็นธงหรอกธงมันผืนเล็กนะครับ แล้วถ้าเขาตรวจการรู้ว่าตรงนี้เป็นถิ่นสแกมเมอร์ตรงนี้เป็นถิ่นที่พักกระสุนหรือว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ของทางเขมรเนี่ยเขาก็ต้องถล่มอยู่แล้วนะครับเขาคงไม่ปล่อยไว้แน่นอนนะ แล้วก็นะครับแอดมั่นใจว่าส่วนหนึ่งที่ F16 หย่อนไข่ ได้แม่นเพราะว่าเสื้อยันสีแดงๆของชาวเขมรอย่างแน่นอนเห็นชัดเจนเลย จากท้องฟ้าว่าเป็นคนเขมรนะครับผมว่าก็คงใช่เหมือนกันนะถ้าเห็นแบบใส่เสื้อคลุมสีแดงๆวิ่งอยู่เนี่ยก็ต้องทิ้งบอมเงินใส่เลยนะครับแม่นยำอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นเป้าเป็นอย่างดีนะ ต่อมานะครับไฮไลท์ของข่าววันนี้นะครับนั่นก็คือว่า ทางเขมรเนี่ยได้จัดกิจกรรมบนถนนคนเดินนะครับโอ้โหออกมาเดินเป็นเรือนแสนนะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ รายงานไปแล้วแหละแต่ว่าทีเนี้ยมันขาดรายละเอียดไปนะครับว่าเขาออกมาเดินแล้วเป็นอย่างไรบ้างเรือนแสนจริงๆอันนี้ไม่ใช่ภาพ AI เพื่อนๆมันเป็นภาพจริงๆที่คนเขมรเขาจัดงานขึ้นมาเป็นเวทีใหญ่แม่งก็นึกว่า มีอะไร ที่แบบ เป็นงานประจำปีนะแต่ปรากฏว่ามันคืองานเรียกร้องสันติภาพของชาวเขมรนั่นเองนะครับนายฮุนมานีกล่าวว่าใน อีกไม่กี่วันข้างหน้าความขัดแย้งระหว่างชายแดนจะเข้าสู่เดือนที่ 7 อย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมถึง 28 ธันวาคมนายฮุนมานีตั้งคำถามว่าทั้งสองประเทศได้อะไรจากความขัดแย้งนี้บ้าง มึงต้องถามตัวมึงเองว่ามึงได้อะไร นะ ไม่ใช่มาพูดแบบนี้แล้วแบบว่า โยนขี้ให้คนอื่นนะโดยอ้างถึงการทำลายล้างการสูญเสียชีวิตการหยุดชะงักของวิถีชีวิตและผลกระทบต่ออนาคตเด็กๆที่ต้องได้รับการฟื้นฟูนายฮุนมานี ยังอ้างถึงการเดินขบวนเพื่อสันติภาพเขาบอกว่าเป็นกิจกรรม มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกฝ่ายได้ไตร่ตรองว่าความขัดแย้งนำมาซึ่งประโยชน์ใดๆหรือไม่และหากไม่มีทำไมจึงควรดำเนินการต่อไปเขากล่าวว่าการยืดเยื้อความขัดแย้งจะนำไปสู่ความเสียหายมากขึ้นทำลายครอบครัวทั้งสองฝ่ายเพิ่มความเจ็บปวดแล้วก็ความทุกข์ทนทรมานและส่งผลกระทบในเชิงลบต่อเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของผู้คนของทั้งสองประเทศ นายมานีนะครับได้กล่าวต่อว่าการเรียกร้องสันติภาพนี้เกิดขึ้น จากความเข้าใจว่าความขัดแย้ง 7 เดือนนี้ได้ก่อให้เกิดความเสียหายทางกายภาพอารมณ์และจิตใจส่งผลให้เกิดความโกรธและไม่ไว้วางใจซึ่ง ต้องใช้เวลาในการเยียวยา เขากล่าวอีกว่านะครับนี่คือเหตุผลที่สำคัญสำหรับประชาชนชาวกัมพูชาและไทยที่ร่วมกันเรียกร้องสันติภาพยุติความขัดแย้ง ที่กำลังดำเนินอยู่และกลับสู่โต๊ะเจรจาตามปฏิญญาร่วมเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ที่ตกลงกันในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเขากล่าวเสริมว่าการกลับสู่การเจรจาจะช่วยเริ่มต้นกระบวนการเยียวยาระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศและช่วยให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าสู่การปรองดองและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ดังเช่นที่พวกเขาได้ทำมาตลอดหลายร้อยปีแล้ว แล้วก็ในงานนี้นะครับเขาก็พยายามรวบรวมนะครับ โดยกลุ่มสหภาพสหพันธ์เยาวชนของกัมพูชา ของนายฮุนมานีที่ได้นำพาเอาเยาวชนนะครับกัมพูชารุ่นใหม่เนี่ยออกมาเดินขบวน ประท้วงไทยได้เน้นย้ำว่าการเดินขบวนเพื่อสันติภาพไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อตัดสินว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิดแต่ว่าเป็นการมุ่งเน้นไปที่การสูญเสียชีวิตและการทำลายล้างที่ไม่จำเป็นและผลกระทบต่อวิถีชีวิตและคนรุ่นใหม่ในอนาคตเนี่ย ของทั้งสองอาณาจักรนะครับแต่ว่าจากที่ประโยคหลังๆต่อมานะครับโอ้โหอีกประมาณ30บรรทัดเนี่ย เขามีการวิเคราะห์กันว่าจริงๆนายฮุนมานีเนี่ยนะครับที่ออกมา เดินขบวนจัดงานอะไรแบบนี้เนี่ยเพื่อเพิ่มฐานเสียงนะครับให้กับนายฮุนมาเน็ต นะครับแล้วก็ครอบครัวฮุนนะครับที่มีการรับตำแหน่งรับราชการอยู่ในขณะนี้ในกัมพูชานั่นเองนะดูแล้วพูดง่ายๆว่าก็เหมือนกับหาเสียงนะครับให้กับทางพรรคของตัวเองเพื่อในอนาคตเสียงคะแนนจะได้ไม่ตกลงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในเรื่องของการเมืองนะครับของทางกัมพูชา ในขณะนี้เนี่ย ชาวกัมพูชาเนี่ยเริ่มที่จะไม่ค่อยให้ความไว้วางใจกับฮุนมาเน็ตฮุนเซนแล้วก็ครอบครัวฮุนที่รับราชการอยู่ณเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยต้องจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะแสดงถึง พลังนะครับเอาใจคนกัมพูชาแล้วก็เหมือนกับว่า ให้รัฐบาลนั้นมี action นะครับในการทำงานในเรื่องของสันติภาพในเรื่องของความเป็นอยู่หรือจะเป็นในเรื่องของการเยียวยาจิตใจของคนในประเทศซะหน่อยเนื่องจากว่าถูกโจมตีหนักโดยไทยนะครับ การจัดกิจกรรมนี้ก็คือเหมือนมาโบยไทยนั่นแหละเอาจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นนะครับจากที่ดู สารภาพแล้ว <laughs> สารรูปนะครับดูสารรูปแล้วเนี่ย น่าจะเป็นการที่พยายามบอกกับไทยว่าเขา เหล่านี้นะครับได้มีการสูญเสียและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากอยากให้ยุติเรื่องนี้ลงได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าคงไม่ไหวแล้วนะครับจากการที่โดนโจมตีหนักขนาดนี้หลายวันแล้ว10กว่าวันนะวันนี้นะครับเป็นเช้าของวันที่20แล้วนะครับก็คือน่าจะรวมๆแล้วน่าจะ13วันแล้วนะครับที่ เขมรถูกโจมตีหนักมากๆทุกภาคส่วนเลยนะครับตัด ในเรื่องของเสบียงและอาวุธนะครับแล้วก็กำลังพลนะครับผมว่า น่าจะเป็นหมื่นแล้วนะอันนี้ตามความเห็นผมคนเดียวนะเพื่อนๆ คือจากการที่ดูแล้วเนี่ยแล้วก็เขมรมีการเติมเข้ามาตลอดเนี่ยน่าจะเสียชีวิตไปรายหมื่นแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนั้นได้แสดงความคิดเห็นมาได้เต็มที่ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็หากเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมมานำเสนอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ